รู้สึกยากเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเจ็บตรงนี้
โอเคไม่เป็นไรและหายใจออกมันจะมันจะนั่นหน่อยถ้าเกิดเราแบบ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดตัวออกมาจากนั้นนะคะอันนี้สำคัญมาก หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงชุด อ่าฮะและหายใจออกอาจารย์จะไปรอนะคะค่อยๆทำไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะและหายใจออก อ่าสลับขา จะทรมานทรมานฝ่าเอาขาเข้ามาไงเรางอขากบโอเคประสานมือเลยค่ะ
ถ้าข้างเนี้ยได้
ข้างนี้เจ็บอ่ะข้างนี้เจ็บ
ทำ เข้าใจเข้าใจโอเคทำไป
โอ้ยข้างนู้นน่ะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง อ่ะแค่นั้นพอนับสาม นับสี่ และห้าโอเคปลดขาออกมาและประสานมืองอเข่าขึ้นมาก่อนงอเข่าขึ้นมาก่อนและเอามือประสาน
พี่สุเป็นไหม พี่เป็นข้างขวาเป็นข้างซ้ายนะ
พองอได้เหยียดตึ้ง และวางหน้าผากชิดเข่า
โอ้ยข้างนี้เจ็บมากเลย
ค้างท่านับหนึ่ง
ทำไงอ่ะ
นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าปลดและหายใจออก
พี่สุต้องเอาขา
โอเคนะคะทีนี้อาสนะบิดเอ็นร้อยหวาย
เจ็บอ่ะ พี่สุต้องเอาขาลง ใช่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยใช่ ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะล้มโยก
สงสารจังเลย
ทำทำขาข้าง
เขาหยุดบ่อยไงเส้นเส้นมันต้องยึดเป็นธรรมดา
อ๋อเส้นข้างขวา
วันจันทร์วันวันจันทร์ยังไม่ค่อยเท่า
อ่ะ
เจ็บมากเลย
ไหร่
อ่ะเหรอ
พี่สุไม่
มันเข็ดมันเข็ดตั้งแต่วันจันทร์
เหรอ
ไม่
ถ้าหยุดนานนะพอมาฝึกปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเจ็บอ่ะ
ไปมั่งดิทำไมไม่ไปวันหยุดนะ
งั้นเดี๋ยวบอกหนูบอกหนูทำนู่นทำนี่
ทำดีอ้าว
โอเค
ใช่ล่างมันอ่อน
โอเค เหมือนเดิมนะคะเอานี้สอดเข้าไปเราจะเริ่มจากการสอดขาซ้ายนะคะเพราะเราต้องการหน้าผากชิดเข่าขวาใช่ไหมคะเราจะยื่นขาขวาออกมาและประสานมือ เดี๋ยวไม่ใช่เอ็นร้อยหวานนั่นบีอ่ะใช่
อย่างนี้ไหม
ใช่ ประสานมือใช่เออประสูทีเงี้ยเก่งใช่นะ
ชอบไง
อ่ะนะหายใจเข้ายกอก
ชอบไงที่มันไม่เจ็บไง
และหายใจออกอ่าโบตันเริ่มดีแล้วนะคะโอเคค่ะค้างท่าไว้นับหนึ่ง ถ้าเขาไม่งอแล้วค่ะโบตัน นับสอง นับสาม เมื่อก่อนคุณตาก็เป็นอย่างนี้นะนับสี่และห้าดันลำตัวขึ้นโอเคอนัตตซ้าย
โอ้ ยหัวถึง โอ้ ย กว่าจะได้
ทับไปทับไปทับไป
เนี่ยได้
มันก็ตามเต็มประสิทธิภาพเลย
ข้างนี้ อืม
อ่ะประสานมือเลย อือฮึและต้องรับรู้ความรู้สึกนะมาผากชิดเข่าไหมร่างกายพัฒนาท่วงท่าไหมโอเคหายใจเข้ายกอกสูดขึ้นมาหายใจออกต้องเข่าแมวหน้าท้องแล้วพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง หายใจปกตินับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกกดขาออกมามาอยู่อ่ะกดขาออกมานะคะพลิกบิดเอ็นร้อยหวายทำยังไง งอเข่าซ้าย อ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่อ่าถูกต้องค่ะคุณตุ้งแบบนั้นแหละ
งอเข่าซ้ายนะ
อ่ะใช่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 อ่าดีกว่าเมื่อวานนะคะคุณตุ้งรู้สึกไหม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากอ่ะโกตันอ่ะโกตันเก่งค่ะแม่แล้วคะ โอ้เยี่ยมอ้าวเวอร์มีพี่มีพี่สุขี้เหร่อยู่คนเดียว
พี่สุคนเดียวเจ็บตรงเนี้ยพี่เจ็บตรงนี้
งั้นพี่ทำตามความสามารถนะคะ
อย่าอย่าไปให้มันบาดเจ็บเลย
พี่พี่ ถ้าเป็นไปได้พาดนี้เลยได้นะเจ็บไหม
มันไม่ข้างนี้ไม่เจ็บแต่ข้างนี้เจ็บ
ถ้าเจ็บวางข้างนี้ถ้าไม่เจ็บวางบนโอเค
ว่าทางนี้ดีกว่า
จันเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนะคะ ผนึกลมปานไป
มันเหนื่อยแล้ว
ว่าสุเข้าใจไหมถ้าไม่เจ็บยกขึ้นมาถ้าเจ็บกดลงมา
โอ้ก่อนเจ็บ
กดลงมาแล้ววางข้าง
ข้างนี้ไม่ค่อยเจ็บแต่ข้างนู้นแหละ
ค้างนานเกินอาจารย์
ๆนะคะ
ข้างนี้เอาไม่เจ็บ
ค้างนานเกิน
ค้างนานเกินเหรอ
ใช่เดี๋ยวตั้งสมาธิ
เจ็บอ่ะเจ็บ
เจ็บเหรอนั่นกดลงมาก่อนรอคุณตาก่อน
พักก่อนพักก่อน พักก่อน
อ่ะตั้งใหม่ <laughs> ตั้งป้อมหน่อยป้อมปราการ
เจ็บ เจ็บ
ตั้งไว้เลยเดี๋ยวเอาไม่ได้
ข้างนี้
อ่ะโอเคอาจารย์ทำด้วย อ่ะอ่ะและถ้าใครอยากจะไปขึ้นไปอีกมือวางดันเข้าไป
มาเอา ได้นะอาจารย์
ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะให้เทคนิคลองทำดูเผื่อจะฟุก ใช่โกตันเก่งมากประสานมือเลย
นี่อาจารย์
หายใจเข้ายกอก และหายใจ ค้างเข้าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกนาตาซา บิด บิด วุบอ่านี่ สวยมากเลยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะคุณตาร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโบตันให้จิ้มกันหน่อยได้ไหม
คะ
มันเป็นมันมันมุมป้านไงมันไม่เป็นฉาก
มันไม่ฉากอาจารย์
มันไม่ฉากใช่ไหม อ่าถ้ามันไม่ฉากอาจารย์ต้องการให้โบตันยกลำตัวขึ้นดันสะโพกปุ๊บไป อ่าฉากแล้วอ่าประสานมือเลย
ฉากมันไม่ถึงจริง
ไม่ถึงใช่ไหมไม่ถึงจับหน้าแข้งหัวเข่าเข้าไว้อาจารย์เน้นบิดเอ็นร้อยหวายอ่าหายใจเข้ายกอกและหายใจออกไม่ถึงหน้าเข่าไม่เป็นไรอ่าขังเข้าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกนะคะมาพนมเท้ากันอ่าไม่ได้ทำนานแล้ว ดูสินะแอบเข่าไม่ลอยเลยนะ สังเกตไหมคะเข่าเริ่มจะไม่ลอยแล้วโอ้มีคนว่าเนี้ยเชีย
คุณรู้เขาเก่ง
เก่งไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โอเค หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกนะคะมาจับไป เริ่มส้นเท้าเข้าใกล้ตัวที่สุด พยายาม ศอกเข่าไปด้านหน้า หายใจออกศอกงอไปด้านหลังเก็บหน้าท้องวางหน้าผากจุดลงมา ออกยืดเหยียดกระดูกสันหลังเยอะๆค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกนอนลง และพนมเท้าในอาสนะ พนมเท้าอาสนะนอน อ่ะฮะใช่ มือสอดเข้าไป ประสานมือ option แรกก่อนแล้วค่อยสอดโอเคไหมประสงค์ อ่ะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกกดลงมาให้ ฝ่าเท้าชิดกับหน้าผากหรือข้างตัวไม่ได้แค่นั้นอ่ะ อ่าอ่าไม่เป็นไร ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ายกขาหมายถึงการยืดเข่าออกไประดับหนึ่งยืดออกไปให้ศอกตึง จากนั้นมาวางชิดหน้าผากโดยการงอศอก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดสู่ท่าศอก
เจ็บอ่ะ
เจ็บไหมคะ โอเคหายใจเข้านะคะเราจะยกขาซ้ายขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ และเราก็ดันลำตัวขึ้น ชูแขนลักษณะนี้แล้วพยายามจินตนาการว่าหน้าผากชิดเข่ายกปลายเท้าทั้งสองข้างลอย เหยียด one two three four five no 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 six
นะ
seven eight nine and ten สลับ another side ไม่พักขาค่ะ
ไม่พักขาอันนี้ ข้างนี้มีปัญหา
อ่ะใช่ one แค่นั้นพอ two ให้รับรู้ความรู้สึกหน้าท้อง three four five
อ้าย
six
อ้าย
seven eight nine and ten ปรบมือ
อาจารย์โหดไปไหม เทนใช่หรือ
หน้าท้องหายหมดแน่เลย
ปกติก็ไม่
เที่ยวนี้หน้าท้องแบนแน่
ใช่ไหมคะแต่ใจลึกๆคือชอบใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่ามันงอมนะฝึกจนงอม
ใช่
โอเคนะคะจากนี้ต่อไปอาจารย์ขอสุริยนมัสการพื้นฐานได้ไหมคะ
โอเค
นะคะโอเครื้อฟื้นความจำก็รู้สึกว่าคนที่นานๆมาเนี่ยความยืดหยุ่นหายอย่างคุณแม่คุณตุ้งบัวตันเนี่ยอาจารย์ต้องยืดเส้นออกมาอีก อาจารย์
หัววันนี้ภาพเทียบ
อ่ะนี่นี่นี่เข้าใจไหมอาจารย์ต้องใช้สุริยนมัสการ
ได้เลย ต้องการ
ยืดเส้นออกมา
ฮะ
ทุกครั้งถ้าวันไหนมีมีมีสองคนมาอาจารย์จะมีแต่ถ้าไม่มีอาจารย์ไม่สอนนะเพราะทุกคนเขาไม่จำเป็นตรงนี้เขาได้ เอ บี แล้วไง
ให้เรายืน
ขึ้นมา สุริยนมัสการพื้นฐานนะคะวันนี้สายห้านาทีไม่เป็นไรนะคะ
ไม้แกนยาว
เพราะว่าอาจารย์จะจะ